โหรฟันธงหมอลักษณ์เผยคำทำนายดวงเมือง นายกคนต่อไปจะคือใคร เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นกับบ้านเมืองในช่วงหลังสงกรานต์ในปีนี้จะเป็นอย่างไร กับคำถามที่ว่า นายกคนต่อไปคือใคร โดยหมอลักษณ์ เรขานิเทศ สำหรับคำทำนายดวงเมือง มีการเปลี่ยนแปลงนายกใหม่ นายกคนใหม่จะเป็นคนหน้าเก่าที่มีผู้หญิงหนุนไม่ใช่คนที่อยู่ในโพลขณะนี้ ดาวย้ายครั้งนี้ดี ใครเป็นนายกก็ดี ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ การกิน การใช้ การลงทุนดี เปิดดวงประเทศ เปิดดวงเมือง ต้องเลิกป่วยใจ คิดหาทำ อย่าหมดแรงอ่อนกำลัง อย่าจมกับสิ่งเดิมๆวันที่ดาวพฤหัสย้ายสามารถไปไหว้พิธีเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์ เช่น วัดไตรมิตร วัดไก่เตี้ย วัดเจ้าอาม ไหว้พระปางสมาธิ วัดพระแก้วมรกต หลวงพ่อโสธร ดวงชะตาโลกเปิดแล้ว เรื่องของภัยพิบัติ ความแปรปรวน เรื่องของอากาศมีแน่นอน เพราะราหูทับชะตาย้อนคำทำนายโหรดังหมอลักษณ์ราชสีห์ฟันธงนายกคนต่อไปจะเป็นใคร นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์เคยทำนายผ่านรายการ เมื่อหลายเดือนก่อนหน้านี้กับคำถามที่ว่า นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทยจะเป็นใคร ซึ่งจากคำถามนี้หมอลักษณ์ตอบอย่างมั่นใจ พร้อมฟันธงว่า นายกคนต่อไปไม่ใช่พวกหน้าใหม่แน่นอน แต่จะเป็นคนเก่าๆที่เคยมีอยู่และจะต้องมีสตรีเป็นแบ็กอัพ หรือเคยเป็นคนมีอำนาจอยู่ในแวดวงการเมืองนี้มาก่อน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดบนภาวะการที่น่ากลัว โดยหมอลักษณ์บอกต่อไปว่าน่ากลัวคือน่ากลัวที่ทำนายไม่ได้ พร้อมอธิบายต่อว่าการต่อไม้จากอำนาจเดิม โดยคนเดิมนั้นอันตรายยิ่งนัก ต้องตรวจสอบดูแลสุขภาพให้ดี ถ้าหากจะมีการยุบสภาและมีการเลือกตั้งใหม่ ก็ต้องเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาถึงกันยาเป็นต้นไป หมอลักษณ์สรุปทิ้งท้ายว่า การก่อเกิดในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีต่อประเทศไทย ประเทศต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะส่งผลดีอย่างแน่นอน